ยอดฮิตใครจะคิดคะว่าหนังควายจีเนี่ยจะสร้างมูลค่าสร้างเงินให้กับผู้ที่ทำอาชีพนี้ได้ถึงวันละ
ครับ
สองพันห้าร้อย บาทค่ะ มีจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูร้านยอดฮิตหนังควายจีที่นี่เลยค่ะ
ครับ
เป็นร้านของนายนฤทธิ์สุระวังอายุ สี่สิบเก้า ปี เปิดร้านขายหนังควายจีบริเวณริมถนนบ้านหนองบัวค่ะ เยื้องกับทางเข้าเขื่อนแม่กวงอุดมธาราอำเภอดอยสะเก็ดขาเข้าตัวเมืองเชียงใหม่แต่ละวันค่ะมีลูกค้ามาจอดรถข้างทางมาแวะซื้อ มีทั้งนั่งกินที่ร้านแล้วก็ซื้อกลับบ้านขายหมดทุกวันเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าไปร้านนี้ช้าอดค่ะ เพราะว่าทำเพียงแค่วันละ หนึ่งร้อย ชิ้นเท่านั้น ขายชิ้นละ ยี่สิบห้า บาท แต่ละวันมีรายได้ถึงวันละ สองพันห้าร้อย บาท ส่วนขั้นตอนการทำค่ะ นำหนังควายค่ะมาหมักเกลือนำไปตากแดดเดียวนะคะ ตัดเป็นชิ้นๆนำมาเผาไฟจนไหม้เกรียมค่ะ หรือว่านานประมาณ สองถึงสาม นาที จากนั้นค่ะใช้แปรงมอเตอร์ไฟฟ้าขัดหนังที่ไหม้ค่ะทำความสะอาด จนเหลือแต่หนังด้านในที่เป็นสีขาว แล้วก็ใช้ค้อนเหล็กทุบจนเนื้อนุ่มนะคะ เมื่อนำไปจิ้มกับน้ำพริกข่า รับประทานจะมีกลิ่นหอมค่ะ เคี้ยวกรอบนอกนุ่มในมีรสชาติมันๆเค็มนิดๆ อันนี้ตามคนที่ลองไปสอบถามมาดูนะ ดิฉันก็ไม่เคยทานเหมือนกันนะคุณผู้ชม แต่เขาบอกว่ากลิ่นมันหอมชวนกินมากๆเลยค่ะ
ครับ
เคี้ยวจนเพลินค่ะ กว่าจะละเอียดแต่ก็ต้องมีสุขภาพฟันที่ดีด้วยนะ ถึงจะทานได้อร่อย เปิดขายค่ะตั้งแต่ ห้าโมงเย็นจนถึง สี่ทุ่ม ส่วนใหญ่ก็จะหมดก่อน ซึ่งขณะนี้ในจังหวัดเชียงใหม่ก็มีหลายจุดนะคะที่เปิดขายหนังควายจี่ แล้วก็ขายดีทุกร้านด้วย แสดงว่ายอดฮิตมากๆเลยนะคะอ่ะใครที่อยู่ใกล้ๆก็ไปอุ
ครับ